รอดตายปาฏิหาริย์เจ้าหน้าที่พบคนงานผู้สูญหายจากเหตุไฟไหม้อาคารพาณิชย์สามชั้นย่านบางขุนเทียนพบหลบอยู่บนดาดฟ้า ใช้น้ำจากแท้งงอน้ำราดเอาตัวรอดจากควันไฟ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่าจากเหตุการณ์เพลิงไหม้อาคารพาณิชย์สามคูหา ภายในซอยเทียนทะเล ยี่สิบหก แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ใช้รถน้ำจำนวนหลายคันระดับมาควบคุมเพลิงนานกว่า สี่ ชั่วโมงก่อนที่จะสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นั้นโดยมีรายงานผู้สูญหายหนึ่งคนล่าสุดเจ้าหน้าที่พบตัวแล้วรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์หลบอยู่บนดาดฟ้า ใช้น้ำจากแท้งน้ำราดตัวเอาตัวรอดจากควันไฟ ภายหลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายหน่วยงานทั้งหน่วยบรรเทาสาธารณภัยและอาสาสมัครสามารถควบคุมเพลิงได้หนึ่งในผู้สูญหายที่เจ้าหน้าที่พยายามหาตัวตลอดการเข้าควบคุมเพลิงนั้นได้ปรากฏตัวหลังเจ้าหน้าที่พยายามดับไฟนานกว่า สี่ ชั่วโมงพบหลบอยู่บนแท้งน้ำดาดฟ้า ข้างต้นมะม่วงก่อนที่เจ้าหน้าที่นำตัวลงมาลูกชายที่เฝ้าติดตามสถานการณ์ได้โผล่เข้ากอดด้วยความดีใจหลังที่ทราบว่าพ่อของตัวเองรอดชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนี้ นายเกรียงศักดิ์สวนสำราญอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีคนงานผู้สูญหายที่รอดชีวิตมาได้เปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ตัวเองได้วิ่งหลบหนี ขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า เพื่อพยายามหาทางหนีรอดแต่เนื่องจากมีควันไฟจำนวนมากทำให้ไม่สามารถมองเห็นทางที่หลบหนีได้ก่อนไปพบเจอแท้งน้ำใกล้กับต้นมะม่วงจึงพยายามตักน้ำในแท้งน้ำมาราดตัวเอง เมื่อรู้สึกร้อนจากเหตุไฟไหม้ และโชคดีที่บนชั้นดาดฟ้า ยังพอมีอากาศให้หายใจอยู่บ้าง ด้านลูกชายของนายเกรียงศักดิ์อายุ สิบห้า ปีได้ให้สัมภาษณ์ว่าพ่อเป็นช่างเชื่อมเหล็กอยู่ภายในบริษัทดังกล่าวหลังจากทราบเรื่องก็ได้มาติดตามสถานการณ์ในที่เกิดเหตุอย่างต่อเนื่องหลังจากทราบว่าพ่อตัวเองติดค้างอยู่ในอาคารภายหลังทราบว่ารอดชีวิตได้จึงรู้สึกดีใจและเข้ากอดพ่อของตัวเองทันที ส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถสรุปหาสาเหตุที่แน่ชัดได้แต่จากการให้การของเจ้าของกิจการเปิดเผยว่าได้ใช้ลูกจ้างขึ้นไปเชื่อมเหล็กซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับท่อเหล็กโดยจากเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสองคนที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้ส่วนนายเกรียงศักดิ์มีอาการสำลักควันเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำส่งโรงพยาบาลให้แพทย์ประเมินการรักษา สำหรับอุปสรรคและปัญหาจากการดับไฟภายในอาคารดังกล่าวขณะควบคุมเพลิงนั้นเนื่องจากความร้อนที่สะสมในอาคารมีอุณหภูมิสูงส่งผลให้อาคารแตกร้าวเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องประเมินสถานการณ์ใช้น้ำที่ระดมฉีดเข้าไปอย่างต่อเนื่องเพราะกลัวว่าอาคารจะรับน้ำหนักน้ำไม่ไหวอาจจะทำให้อาคารทรุดตัว โดยใช้ระยะเวลานานกว่า สี่ ชั่วโมงก่อนเพลิงสงบ